ไปถ่ายรถไฟขบวนธรรมดานะครับที่ 260 นะครับบนสะพานเกือกม้านะครับ บรรยากาศยามเช้านะวันนี้อากาศเย็นลงประมาณสัก 1-2 องศาเลยวันนี้นะครับ ท้องฟ้าเหมือนจะมีฝนด้วยนะครับ เดี๋ยวขบวนที่ 260 นะครับ จะมาทางด้าน หลังนะครับ ตอนนี้สะพานเกือกม้าก็สร้างได้ประมาณสัก 60-70% แล้วนะครับ โอ้ยอากาศเย็นมากเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับมาแล้วนะครับ ขบวน 260 วันนี้ทำขบวนโดยปู่นะครับ ปู่ GEK ปู่ GK 4045 นะครับทำขบวน ธรรมดาที่ 260 ต้นทางน้ำตกไปทางธนบุรีนะผ่านสะพานเกือกม้าไปแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ